และปิดท้ายข่าวในช่วงแรกนี้นะคะมากันที่ความเคลื่อนไหวของกาฬสินธุ์ FC หรือว่าโปงลางคะนองค่ะหลังจากที่ได้กุนซือคนใหม่นะคะอย่างโค้ชอู๊ด นันทปรีชาคำแหงค่ะก็ได้มีการปล่อยตัวนักเตะบางรายนะคะแล้วก็เซ็นสัญญากับนักเตะแล้วจำนวนถึง 23 คนก็มีทั้งนักเตะหน้าเดิมแล้วก็นักเตะหน้าใหม่มาเสริมทัพนะคะเพื่อเป้าหมายสูงสุดที่วางไว้คือการเลื่อนชั้นเข้าสู่ดิวิชั่น 1 ในปี 2014 ค่ะ เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2556 ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้สื่อข่าวได้เข้าสังเกตการบรรยากาศการฝึกซ้อมของทีมโปงลางคะนองกาฬสินธุ์ FC หลังจากได้กุนซือคนใหม่อย่างโค้ชอู๊ด นันทปรีชาคำแหงมาคุมทีมแล้วและปล่อยตัวนักเตะตัวเก่งอย่างมหาวรศิลป์วลัยศรีศูนย์หน้าสุดยอดดาวซันโวของสโมสรบีธีรวุฒิสมคูณปีกซ้ายตัวฉกาจไปให้ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดแล้วและเซ็นสัญญานักเตะจำนวน 23 คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักเตะเดิมและยังได้ดึงนักเตะเข้ามาเสริมทัพดีกรีไทยลีกและดิวิชั่น 1 6 คนประกอบด้วยกูเช่ชาวไนจีเรียตำแหน่งศูนย์หน้าจากสโมสรวัวชนยูไนเต็ดสเตฟานชาวแคเมรูนตำแหน่งกองกลางจากสโมสรบางกอกกลาสวุฒิไกรบัวใหญ่ตำแหน่งกองกลางจากสโมสรไทยฮอนด้าทศพรกรุงเก่าตำแหน่งกองหลังจากสโมสรพัทลุง FC ณัฐพลจันทุภาตำแหน่งกองกลางจากสโมสรการท่าเรือและพิชยพงษ์สังทองตำแหน่งศูนย์หน้าจากสโมสรกาญจนบุรี FC นอกเหนือจากนักเตะใหม่ตามรายชื่อแล้วนะคะกาฬสินธุ์ FC ยังมองหานักเตะเพิ่มอีก 2 รายต้องเป็นดีกรีระดับดิวิชั่น 1 เท่านั้นซึ่งทีมงานสโมสรได้เน้นย้ำว่าถึงสโมสรกาฬสินธุ์ FC จะยังเป็นสโมสรใหม่และเล็กแต่ตัวผู้เล่นที่เสริมเข้ามาไม่เล็กตามไปด้วยทุกคนล้วนมีความสามารถทางด้านฟุตบอลเป็นอย่างดี โดยประธานสโมสรนายชานุวัฒน์วรามิตรได้กล่าวว่าอยากทำเต็มที่เพื่อบ้านเกิดเพื่อจังหวัดกาฬสินธุ์และขอกำลังใจแฟนคลับทั้งแมตช์ในบ้านและนอกบ้านให้เข้ามาเชียร์และให้กำลังใจนักเตะกาฬสินธุ์ FC ให้เต็มสนามเพื่อเป้าหมายสูงสุดที่วางไว้คือการเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่น 1 ในปี 2014 โดยงบทำทีมในปีนี้มีตุนไว้แล้ว 8 ล้านบาท ส่วนโปรแกรม AIS League ภูมิภาคดิวิชั่น 2 ฤดูกาล 2013 จะทำการประกบคู่แข่งขันที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันที่ 7 มกราคม 2556 โดยนายวิมล กาญจนะอุปนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยฐานะประธานคณะกรรมการการจัดการแข่งขันฟุตบอล AIS League ภูมิภาคดิวิชั่น 2 ได้เผยว่าการแข่งขันจะเริ่มแข่งในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2556 นี้ โดยจะแบ่งการแข่งขันออกเป็น 6 ภูมิภาคคือ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ภาคกลางและภาคตะวันตก กรุงเทพและภาคกลาง ภาคใต้สำหรับสโมสรฟุตบอลกาฬสินธุ์จะแถลงข่าวเปิดตัวสโมสรอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ พร้อมกับเปิดตัวนักเตะ ผู้ฝึกสอน และชุดแข่งเหย้าเยือน โดยสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ www.kalasinfc.net ค่ะสำหรับแฟนคลับของกาฬสินธุ์ FC นะคะก็สามารถไปเชียร์ได้นะคะทั้งแมตช์ในบ้านแล้วก็นอกบ้านหรือว่าติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเขาได้นะคะที่ www.kalasinfc.net ค่ะ